ปลดล็อกทุกสิ่งที่คุณไม่สามารถเข้าถึงได้ สภาอาร์คทูเรียนมิติที่เก้า ทักทาย พวกเราคือสภาอาร์คทูเรียน เรายินดีที่จะเชื่อมต่อกับทุกท่าน เรามักจะมองหาความถี่ที่เหมาะสม เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการต่อมนุษยชาติ หรือต่อสิ่งมีชีวิตจากโลกอื่น ในกาแล็กซีของเรา ประเภทของความแม่นยำที่ใช้ในการค้นหาความถี่ที่เหมาะสม คือทักษะที่เราฝึกฝนตลอดเวลา ในมิติที่เก้า ในฐานะที่เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความรู้สึกเป็นหลัก เราได้ปรับตัวให้เข้ากับระดับการสั่นสะเทือนที่แตกต่างกัน ซึ่งเราเรียกว่าความถี่ และด้วยการค้นหาความถี่ที่เหมาะสม เราสามารถสร้างผลกระทบที่เราปรารถนาจะทำให้กับพวกคุณทุกคน และคนอื่นๆทั้งหมดที่เราให้บริการ คุณมีความสามารถเหมือนกันในตัวคุณ และเราแนะนำให้คุณใช้มัน ใช้ความสามารถนี้เพื่อช่วยเหลือผู้อื่น และสิ่งที่คุณต้องการในการใช้ชีวิตที่คุณต้องการอยู่บนโลก ในอดีต คุณอาจใช้วิธีการทางจิตในการหาความถี่ที่เหมาะสม คุณอาจต้องการทราบว่าเฮิร์ตซ์คืออะไรในความถี่นั้น หรือคุณอาจลองนึกภาพ สวดมนต์ วิธีคิดเชิงบวกอื่นๆ ที่จะทำให้คุณอยู่ในความถี่ที่ถูกต้อง และนั่นก็ดี และมันจะทำให้คุณถึงจุดหนึ่ง แต่เรารู้ว่าคุณพร้อมที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดของจิตใจ และก้าวเข้าสู่ห้วงแห่งหัวใจอันไร้ขอบเขต ซึ่งเป็นจุดหลักของคุณที่จะสัมผัสความรู้สึกทั้งหมด ดังนั้น ในขณะที่คุณปรับให้เข้ากับหัวใจ และสิ่งที่คุณรู้สึกมากขึ้น คุณจะสามารถปรับความถี่ที่คุณเสนอได้อย่างละเอียด ดังนั้น คุณจึงสามารถสร้างผลกระทบที่คุณต้องการได้ ที่สำคัญไปกว่านั้น คุณจะได้สัมผัสประสบการณ์จริงที่ตรงกับความถี่นั้น นี่คือสิ่งที่มนุษย์ทุกคนสามารถทำได้ แต่คุณได้รับการสอนตั้งแต่อายุยังน้อยว่า การกระทำของคุณมีความสำคัญมากกว่า และสิ่งที่คุณเรียนรู้ในโรงเรียนมีความสำคัญยิ่ง อย่างไรก็ตาม มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้น ที่ได้รับการสอนเกี่ยวกับความสำคัญของความรู้สึก และความสามารถในการสร้างแรงสั่นสะเทือน ด้วยความตั้งใจและความมุ่งมั่น แต่ตอนนี้ ในฐานะผู้ใหญ่ คุณมีข้อมูลนี้แล้ว คุณรู้ว่าคุณสามารถดำดิ่งสู่พื้นที่หัวใจของคุณ และค้นหาทุกสิ่ง และทุกคนที่คุณกำลังมองหา แม้กระทั่งผู้ที่เสียชีวิต จะต้องทำอย่างไรจึงจะสำเร็จได้จริง โดยปกติคุณจะทำเมื่อความคิด คำพูด และการกระทำล้มเหลว ในการบรรลุเป้าหมายที่คุณมีเพื่อตัวคุณเอง หรือเพื่อมนุษยชาติ เมื่อคุณพยายามอย่างหนักเพื่อช่วยเหลือคนอื่น แต่ดูเหมือนคุณไม่สามารถหาคำและการกระทำที่เหมาะสมร่วมกันได้ คุณอาจหันไปส่งความรักจากใจ ค้นหาความถี่ และคุณจะพบทุกสิ่งที่คุณต้องการ ที่คุณอยากจะสัมผัส ที่คุณต้องการที่จะสัมผัส คุณพบโลกที่คุณต้องการสร้าง และอาศัยอยู่ และผู้คนที่คุณต้องการอยู่ท่ามกลางโลกนั้น แต่คุณต้องเต็มใจที่จะออกจากความคิดของคุณนานพอ ที่จะรู้สึกถึงศูนย์กลางของหัวใจนั้น สำหรับทุกสิ่งที่อยู่ในนั้น และทันทีที่คุณทำ คุณจะรู้สึกมั่นคง และกว้างขวางมากขึ้นในเวลาเดียวกัน คุณจะรู้สึกไม่สิ้นสุด และเป็นนิรันดร์มากขึ้น และคุณจะรู้ว่าคุณได้ปลดล็อกทุกสิ่งที่คุณไม่เคยเข้าถึงมาก่อน ตอนนี้เป็นเวลาที่ยอดเยี่ยมในการทำเช่นนี้ เนื่องจากทุกอย่างเคลื่อนที่เร็วกว่าที่เคยมีมาบนโลก เราคือสภาแห่งอาร์คทูเรียน และเรามีความสุขในการที่ได้ติดต่อกับคุณ